ครับวันนี้เราก็มาลาดตระเวนนะครับ ปกตินะครับก็ มาตรวจป่านะฮะ นะครับ มาเจอแอ่งน้ำเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นแอ่งน้ำซับนะฮะ นะครับ เราเดินมาได้เกือบสิบกิโลแล้วนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็ น้ำร่อยหรอนะครับถามว่าน้ำตรงนี้ถ้าจำเป็นจริงๆก็ดื่มได้นะครับ แต่วันนี้นะฮะผมมี เครื่องกรองน้ำที่ได้รับการสนับสนุนมานะครับอของคุณฟ้านะครับ ที่ เขาเห็นเราทำงานแล้วก็ ขาดแคลนอุปกรณ์นะครับ ก็สนับสนุนมาเป็นการช่วยส่งเสริมให้ เจ้าที่นะครับทำงานสะดวกขึ้นในการดูแลทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองสาธิตนะฮะการ ใช้เครื่องกรองน้ำนะครับ ที่ ส่งมานะครับ เครื่องกรองน้ำที่ได้มานะครับ ก็ได้ใช้แล้วนะครับ ลองทดลองใช้กับ ตรงนี้นะครับเป็นแอ่งน้ำซึมเล็กๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ อาจจะ มีเชื้อโรคมีอะไร นะครับ นี่เป็นตัวกรองนะครับ ตัวตัวหม้อกรองน้ำครับ เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ เวลาไปเดินป่าแล้ว บางทีเราขาดน้ำนะครับ แล้วบางที่มันมันไม่มีแหล่งน้ำอย่างนี้นะครับ ต้องขุด ขุดบ่อทรายนะครับ แล้วก็ ถ้ามีเครื่องกรองมันก็จะ สะอาดในระดับหนึ่งนะครับ นะครับ โอ้โห ใสแจ๋วเลยครับ นี่นะฮะ นี่สาธิตนะครับ เดี๋ยวเราก็ใช้ขวดลองอีกทีหนึ่งนะครับ ครับก็ขอบคุณคุณฟ้านะครับที่ สนับสนุนเจ้าหน้าที่นะครับอ่าอันนี้ มันก็ท่านก็ได้ดูแล มีส่วนในช่วยช่วยดูแลป่านะครับ ที่เป็นทรัพยากรของ ชาติของประเทศเราด้วยนะครับ เพราะอย่างน้อยก็เป็นผู้สนับสนุนนะครับ ในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่ทาง ชุดลาดตระเวนของเรานะครับ อาจจะขาดแคลนนะครับ ซึ่งบางอย่างมันก็เบิกซื้อไม่ได้นะฮะ ก็เป็นช่วงปลายงบด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ขอบคุณมากครับ จำเป็นจริงๆครับตัวนี้นะครับได้ใช้แน่นอนครับ